เอา <coughs> ดีจ้านี่อยู่กับเกม Minecraft นะจ๊ะ แล้วก็นี่อยู่คุณโกโก้มาเสียงหน่อย
ครับครับ
เราจะมาเล่น map ของโกโก้กันเพราะว่าศาสตร์ทำให้ผมเล่นนะเนี่ยไอ้ตบมือ
เออ
<laughs> ไม่ดีใจปะไม่เป็นไรเราจะ
ดีใจ
ไปเล่นกัน แป๊บ ขึ้นแล้วนะ อ๋อนะฮะนี่ skin เรารูปอะไรไม่รู้ แป๊บหนึ่ง มา
นะครับเชิญ
เราจะมาสัมภาษณ์คุณโกโก้ก่อนเข้าเล่นนะคุณโกโก้มานี่หน่อยครับ
นี่เลย
ผมขอสัมภาษณ์ความคิดของคุณโกโก้ก่อนนะครับดูว่าสร้างโอ้โหใหญ่การมากรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกงั้น
งั้นนะฮะโอ้โหคุณโกโก้นี้
เอามาเลยครับเชิญครับเชิญ
อ๋อฮะลองมาเล่นนะฮะ เริ่มเลยนะฮะจะเข้าไปแล้วนะ เข้าไปแล้ว
ยังแล้วทำไมไม่ตัดชุดนักเรียนคะ
มีให้เรา
อ้วนทำไมไม่หมวกเรียนคะ ฮะ
อืม
อ๋อ
ครับ
ตรงร้านไหนอีกป้าเล้ง
แล้วมันให้เราแค่นี้เนี่ยนะ
ต่อไปครับ
อะไร
พรุ่งนี้ใช่ไหม
อุ้ยซอมบี้สองเท่าเลยนะครับพอคุณกดประตูสองที
เออ แล้วทำไงทีนี้
ก็เหยียบแผ่นปล่อยปล่อยครับเหยียบปล่อยเหยียบปล่อย
เอาเว้ยมาอะไร เอ้ยเอ้ย
นอนแล้วยังครับเมื่อกี้นอนแล้วยัง
มันนอนยังไงเรามันเท้าอยู่ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตะลุมโอ้ยโอ้ยกินกินไม่ทัน
ฟันรัวๆเลยครับฟัน
โอ้ยโอ้ยรัวๆเลยกินกินหิวหิวงาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีถึงเลือดโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยหนูโอ้ยโอ้ยโอ้ยละนาวเอ้ยหมดแล้ว ตายจ้อย หลุด
เอาใหม่เอาใหม่
หลุดแล้ว
ลงไปใหม่ครับอีกหนึ่งรอบครับ
จะตรงนี้ซะงั้น
ต้องไปแจ้งถาม
เอ้ย
ผมให้ของขวัญคุณหนึ่งชิ้นครับ
นี่เดี๋ยวนะ
ผมให้ของคุณหนึ่งชิ้น มารับเลยครับ
แม่เจ้าให้อะไร
แต่ไม่ได้เลย
รับรองว่าเข้าไปมาโอ้ยยืนดอกในตำนานนี่นะ
ไปเลยครับ เชิญครับ
แน่นอนมาเข้าไปใหม่ให้ตายแน่นอน
ไม่ตายดูดาบก่อนฟันสองทีตาย
<laughs> ก็แค่ดาบ เปิดขึ้นมาแล้วก็อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเปิดประตูก่อน
นี่ เอาออกหลุดซะงั้น การเอาเบดล็อกมากัน
เอา มาครับ มา
ไม่ติด
แล้วเรื่องเมื่อไหร่ออก
พอดีมีแขกมาบ้านนะฮะนิดหนึ่ง
เมื่อวานสอนถึง6 โมงเย็น
เสียงโคตร
เมื่อวานสอนถึง
เจ้าเจ้าเชียว เอาเปิดประตูแล้วโอ้มเปิดให้ด้วยนอนได้ไง โอลิแอทไนท์มีตอนเช้า
ก่อนจะไปลงแล้วเจ้า
ยุ่งแล้วเปิดก็โดนสองเท่าแน่นอนทำไงทีนี้
ทุบประตูดิ
ไอ้เจ้าไปนั่งเข้าเลย
ตูทุบตูเหล็กเฮ้ทุบชาครึ่ง เอ้ามันทุบได้มัน
ทุบปุ่มออกสิครับ
ทุบปุ่มเปิดใหม่โอ้ใช้ปุ่ม
ลุงกินเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยว
เจ้าไปแก้วมาให้ลุงเดี๋ยวนี้แล้ว
เปิดทัน
เนี่ย
ติดป้ายวะ
ไม่ต้องรอก็ได้
แฮกแป๊บ
แบบกินอร่อยไหมล่ะลุงเอาแก้วไหมอ่ะ
ได้รอที่บ้าน
เก็บเปล
เนี่ยลุง
นะ
นี่
ห้ามตายนะ
เอาบอ
นี่ครับอุ้ย
เอาบอ เสร็จมันให้ดาบ
อุ้ยอุ้ย
ดาบทองนี่อยู่แล้ว
ไม่เร็วไม่เร็ว
เดี๋ยว
เอาบอ
ถอยหลังได้หรือยัง
เดี๋ยวทำไมมีตัวเล็กอะทำไมมีตัวเล็ก
โกโก้ถอยหลังได้หรือยัง
แม่
มีตัวเล็ก
เดินหน้าได้ยัง
แม่
ขับถึงไหนไปไหนแล้ว
มันมีตัวเล็ก
โอเชียนไปบ้าง
ต้องให้พี่บ่าวเอาไม้เอาอะไรออกจากทางก่อนไหม
อืม
ไม่ขอให้เข้าตรงที่ว่าเข้าเส้นที่ว่าเขาขีดเส้นจอดรถนะ
เอา
เอาจริงเหรอ
มันมีตัวเล็กมันมีตัวเล็ก
ไม่ด้านล่างนะที่ว่าเป็นลานจอดรถที่ว่าลาน
ไม่หนุกเลย
มันตายง่ายเกินในทำยากแล้ว
แต่ว่าอย่าเหยียบเส้น
เจ้าแก้วมาดิ
ถ้าเหยียบเส้นไอ้เดินหน้าถอยใหม่
เอาผม เอาให้ง่ายที่สุดแล้วเอาใหม่
เดี๋ยว ง่าย
บอกให้ออกจากเรือก็มาเล่นอีกอันหนึ่งพอได้ไหม
งั้นเรามา เกิดอะไรขึ้นกับคลิปจบคลิปเลยไป
มันก็เล่นจัง
เอาใหม่เอาใหม่
วางเก็บเลย
ไม่เรา
บอกไม่ทันขาดคำ iPad เก็บไม่ต้องเล่น วาง
อะไร
ถ้ามาปวดหัว
ที่โหลด จะโหลดไหม
ก็ดูตัวเองเล่น
เล่นมากเกินใช้สายตา
ค่ะมันใช้สายตาเกิน
ติด ห้องนี้เข้าก็ลงไม่ได้
เดี๋ยวพาไปตัดผมหัวถนน อันนี้ตัดไหนอ้วน
ตัดข้างบ้านในซอยข้างบ้าน
ที่ว่าก็อยู่ร้านตรงนี้ก่อนนะ
เขามาเปิดใหม่เขาเคยเป็นลูกน้องร้านกุ้งในหลังโอเชียน ตัดเมื่อเช้าเหมือนกัน
จะยังก็
เป็นหนุ่มแล้ว
อ๋อผมรู้แล้วที่ทำไมมันเยอะใส่ repeater เอาไว้
ใส่ซะเยอะโอ้เนาะ
นึกว่ามันจะสนุก
สนุกบ้า
ที่ไหนได้
เกิดมาอลังการ
ดูมันแต่ถ้ามัน
ทำแล้วเคยทดลองเล่นดูอย่าง
เมื่อวันก่อนถ้าไปทำเอกสาร
ไม่
เขาจะถามอีก
เห็นไหม ต้องลอง
เขาบอกว่าเขาจะทัก
นี่เอาบอ
เขาไม่แต่ก่อนเก่งๆที่กลับจากเตรียมอุดมที่ได้รุ่นหลังเข้าไปอยู่ห้องหกหมด เก่ง แต่ปีนี้เขาบอกไม่เขาพักหมดเลย
เอาบอ
วันนั้นเจอมังกรเพื่อนเติ้ลด้วยแหละมังกรอ้วนนั้นเติ้ล
ครับ
เขาก็เอาธรรมดา
เอาบอ นี้ถามว่าคืออะไร อย่าใส่ใจผมพามาดูเล่นๆเฉย
ผมอยากได้หมอ โต
แต่ว่าเขาบอกว่า
ธรรมดา
มัน
เขาอยาก
อยากให้เด็ก
คือเครื่องล็อกกล่อง
ค่ะถ้าเรีย
นี่
นมันได้นะถ้าเรียนมันไม่ได้เป็นนี่ไงเป็นนักวิชาการไม่ได้เป็น
สึกแบบ เยอะเยอะไป
สตใช่ไหม
เยอะไป มันคือแบบกล่อง
แต่ก็
เก็บของ
ถามดีกว่าแล้วมันก็มีปาฏิหาริย์ว่ะมันจะมีปาฏิหาริย์เก่งไปเที่ยวกับเล็กใช่ไหม
อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ สมมติว่าของวางไว้ตรงนี้
กับแฟน
ปึ๊บปั๊บของจะโผล่ตรงนี้เลยนานงงอะดิอะไรเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
อะไรยังไง
ไม่มีแฟน
อ้าว
เอากดผิด
จอแต่ยิง
แต่ว่ากูไก่ถือนะ
ไหนอะอ๋อ
มาจาก
กดเลย
เจอแล้ว
ถือ เพราะว่ากุ้ง
เอาเรามาใหม่เอาบอ
ไม่ความรู้สึกว่าชอบคนตัวอะไรก็ควบคุม
ไป นี่เอาดาบเอา
แต่ว่า
ไปใส่
ดูลงนู้นมัน
ทำไมคอมันเอียงอย่างนี้หม
ขาแกยังแข็งแรง
มา
ห้ามออกแล้วครับทางนี้
เอาบอ เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ถ้าเกินไป
นะ
ไม่มีทางอะ
บอกตรงเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
พอยังว่าเลย
อี อี
ย้ายเลย
อีสามทีตายเอาบอ
ไม่ได้
โอเค
ลูกหลาน
ประตูไม่น่าเข้าเลยตกแปลกๆข้างหน้านี่มีอะไรหรือเปล่า
เปิดดูไม่มีอะไร
ปึ๊บ อะไรเนี่ย
ไม่ต้องหน่อไม้
ให้เลือกครับ3ประตู
มีสามประตูด้วย
บอกเลยไม่เลย
อันนี้มี
มีบางประตูมีกับดัก
ซอมบี้อันนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมดูนะ อันนี้แน่นอนรู้เลย รู้เลยว่าต้องมีอะไรทิ่มตูดไหม อันนี้ดีกว่ามีมันก็มีเหมือนกันนี่นะ
เลยดี
ว่าอะไรดี
บางอันมีกับดักอยู่นะครับข้างล่าง
อันนี้ดีกว่านี่เอาบ่
แต่เรียกมัน
ดูนะดูนะ
นั่น
นี่คือวิธีเล่นแบบ
ไปล้างหน้า
คนโหดน้ำลบลบลบ
ล้างหน้าเดี๋ยว
ไม่ได้แดกเฮ้ยเหมือนกันเลยวันนี้
เออ
เหมือน
เดินไปเรื่อยๆครับมันมีทางบอกอยู่
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
คุณแม่พ่อแม่ยัง support ยังให้ตังค์ให้อะไรอยู่ใน
เดี๋ยวนะ
คิดเองไม่ได้ ลุงไปดูตังค์เขา
<laughs> นี่
ไปหลีเป๊ะหลีเป๊ะ
อ้าว
เอาไม่
เข้าเต้เข้าเต้
ลองดูโอ้คื
ไปหาดใหญ่ไปปากหาดใหญ่
เหมือนแบบใช้เงินเปย์เงินมากเลยนะลุง
ออะไร
ฮะให้เลือกเก็บอาวุธก่อนครับเดี๋ยวจะ
แกบริหาร
เดี๋ยว
มีค่าศึกบุก
ทำไมมัน
เก็บให้หมดเลยนะ
ไม่ทำใส่กล่องดีๆไม่เข้าใจ
ไปเยอะเลย
ต้องมีความพยายามครับ
ได้เพิ่มอีกสองลูก
ลูกคนในสงสาร
เดี๋ยวผมจะรอความสำเร็จข้างบน
ไม่มีรอข้างบนด้วย ธนูแบบ
เก็บให้หมด
คือเวลาเราบอกอะไรแกพูดอะไรเราก็หวังดี
ทำไมมันกระตุกหมายความว่าไงมันกระตุก
ไม่รู้ครับ
เขาก็เหมือนหลานคนหนึ่ง
นะมันตก
พูดเราก็ไม่ใช่ว่าเก่งเกินลูกเขาหรอกแต่พูดถึงลูกเรายังอยู่ในสังคมได้
เก็บ
แต่ลูกคนนึงถ้าเราก็อยาก
เก็บอีกโอ้ยเนาะ
แต่หลังๆมาคือ
แต่รู้
อ๋อกระตุกกับอันนี้ครับ
แกไม่กล้า แต่คนเป็นพ่อ
กลับ ใส่ซะนะ ทำไมมันไม่เอาเชฟ มันทุบออกทีละอัน
คุณใช้ดาบก็ได้ครับถ้าคุณถนัดนี้
มันเหมือนกันเลย เหมือนกันละไอ้ค่ามันเท่ากัน
มันก่อน
โอ้เนาะ
หน่อไม้มาแกงหน่อไม้ลุงรู้ไหม ค่ำแล้วด้วยตอนแรกว่าจะชวนจ้าไปกินข้าวบ้านจ้าดีกว่า
11ก็พอเซ็งไป
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงแกว่าจะไปทำให้
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว 11ก็พอได้
ป้าเล็กกินด้วย มดแดงจ้า
ไป
อันนี้มันกั้นเอาไว้ได้นะ
มดแดงไข่มดแดงไม่มี
กลัวก็ได้ครับมันวิ่งมาถึงอยู่แล้วแค่ฟันเล่นๆครับ
พี่ขอซื้อหน่อไม้หน่อย
เพื่อ
เพื่อความสนุก
สนุกไป
เอา
โอ้เอาบอต้องจังซี่อีเอาบอเอาบอ
แดงลุงคิดดูว่า
อีเอาบอเอาเฮ้ยกลับมาได้แล้ว
นี่เลยนะนี่
เอาบอโอ้โหตีนี่กระเด็นเลย
ไม่มีไข่แค่ไข่ไม่มีมดแดง
ไอ้ออกทางอีกโอ้ยเนาะ
ประมาณ
เอาบอเอาบอเอาบอ
อยากรู้ไหมครับถ้ายิงคุณยิ่งกดตรงนั้นนี่ซอมบี้มันจะยิ่งออกมานะครับ
หน่อไม้น้องก็ซื้อ
อ้าว
เพราะผมตอบมา
ว่า
บอกจังซี่บอกช้าไปแล้ว
นี่อยู่ไหน
เฮ้ทำไงเนี่ย
เอาแต่พวกไออยู่นี่
กดข้างซ้ายดีครับ
เอาซ้ายซ้ายนี่เหรอเหมือนกันไหม
เออ
จริงเหรอ
บ้านนี่น้องน้อง
มีค่าบ้านป้า
ข้างซ้ายครับ
ครับ ยอดูนะ
ไอเดือนที่แสน
ไอตัวเล็ก
ระวังตัวเล็กครับ
ไอตัวเล็กตีแรงมันตีแรง มันตีแรงไอตัวเล็กมันตีแรงฟันแป๊บ เดี๋ยวนะรู้สึกมันกดอะไร แล้วมันจะ
อุ้ย
โอ๊ยอะไรข้างหลัง โอ้ยนอไม่แล้ว
เอาไม่ได้แล้วนะคะอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
ไม่น่ากดเลยนะครับข้างขวาที่ผมแนะนำให้ทุบปุ่มทิ้งก่อนนะครับ
เจ็บ น้ำลายโอ้ย
ทีเดียวมันได้ที่ไหน
ทุบปุ่มทิ้งก่อนก็ได้นะครับถ้าคุณเผื่อกระแทกโดน
ลง
อะไรเนี่ยอะไรมาต่อยหลังเนี่ยเอาไอตัวเล็กมันจังใส
โอ้
ไม่
ทุบทิ้งเลย
สองคนก็ได้
เอาเฮ้ย
บัก
เฮ้ย มาจังซี่เล่นจังใส
อะไรนะ
มา ว้าว ไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้มุม แล้ว ตีแรงเกินตีแรงเกิน
ตอนแรก
กินแป๊บ
ว่า
ติด อะไรเนี้ย โอ้ มันส้มโอ้ตีแรงเหลือเกิน
แต่ม.6 ก็น้อง
เอง
อือ อือ อือ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าม.6มันยาก
เอาบอ
อย่ากดผิดปุ่มนะครับ
เอาบอหมดแล้วโอ้ยเนาะลง
อย่ากดผิดปุ่มนะครับ <laughs> เมื่อกี้
จากที่เราบอกว่า
ต้านกระแสน้ำอีก <coughs> มานี้
ระวังเครื่องคุณจะกระตุกนะขึ้นไปข้างบน
ใจร้ายเหลือเกิน เดินยากเลย เดินยากเลย
มากระโดดกันดี
มันบัก
ต้องรีบเลย
ร้อน
มันทำไง
เดินเข้าไปครับมันจะมีของขวานี้
เฮ้เพื่อ
ให้คุณหาทางออก เก็บกลับได้หมดครับมันจะมีทางออกอยู่
ทำเพื่อใคร เก็บให้หมดเลย
หาทางออกให้ได้นะ
เอาหมดเลยนะงั้นไหนๆก็ฟรีแล้ว
หาทางออกให้ได้ครับ
ทำไง
ไปหาน้องใช่ไหมเดี๋ยวไปหา
หาทางข้างล่างก็ได้นะครับข้างล่างอาจจะมีทางออกข้างล่าง
โอ้ย ตีโดนด้วย ไว้อย่างไว้จังซี่ ไปจังซี่ก็ทุบเลย ไหน
หาทางออกดีครับ
ไอตัวเล็กมันแบบ เฮ้
เวลาขายหมาเสร็จ
ทุบเลย
คนก็ถามซื้อหมาเยอะ
ทุบทุบ ไม่เดี๋ยวนะ รู้สึกมันทุบไม่เข้าอ่ะเฮ้ย แลบแลบแลบ เอาเลย มันเยอะไป
<laughs>
ไม่ไง ไม่ได้ ทุกคนแบบ
ไม่เราสอบเฉย
กองมาตรงนี้กันหมดเลยนะฮะ คุณผู้ชม
ชื่ออะไรนะ
ก็เยอะไป มันเห็นออกเมื่อไหร่เนี่ย
เป็นเล่น
ปล่อยให้คนโหลดนี้แบบคนเล่นนี้กระโดดตายเลย บอกตรง
หาทางออกให้ได้เลยครับ
เนี่ยทุบ ทุบ
โอ้ยผมคิดผิดจังเลยที่ให้เพชรไป
ยังไง
หลอก
ให้นะมันทุบยังไงเรางั้น มันจะให้อย่างอื่นมันทุบยังไง เอาบอก ไหนทีนี้ เดี๋ยวมันก็ที่เดิมป่ะ
มา
หลอกแล้วเนี่ย
อืม
ข้างบน
เอา
ต่อข้างบน
โอ้ย
ไม่ได้แอมไม่ได้แอม
ผมไม่รีบหนีเลย
ไม่ได้กินไหมครับไม่ได้กินไม่ได้กิน ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ผมตั้งเป้าหมายให้คุณอยู่คุณฆ่าผม
ไม่ได้กิน เดี๋ยวนะ
เพราะถ้าคุณฆ่าผมได้แปลว่าคุณชนะ
มี ฆ่ากันเองด้วย
ครับ
ไม่ได้กินอ่ะไม่ได้กินหรอเดี๋ยว
ใจไม่
มันเบสล็อกกันเดี๋ยว อ๋อตรงนี้มันทุบได้
มันไม่มีลาย
เอาบอกเอ๊ะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันไต่มาเนี่ย
เอาบอเอาวอเอาวอเออ
เดี๋ยว
เอ็ม
ต้องเย็นๆก่อนนะคะเพราะว่าเนี่ยยังสอนเพิ่งเสร็จแล้ว
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวบล็อกล่องหนได้บักอะ ออกไงเนี่ย ซ้ายที่ขวา
นั่นแหละค่ะตอนเย็นๆนู่นแหละค่ะ
โอ้ทุบชั้นหนังสือทิ้ง
ว่าจะ
เฮ้ยจะถึงมาแล้ว
เอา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 วอเอาวอ
ไปแล้ว
โดนโดน ติดอีกโอ้ยนอนโดนโดนอย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องเจ็บ อย่างนี้ต้องเจ็บไปไหนแล้วข้างในข้างในอ่ะ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวโดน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 ขึ้นบนอีก เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่มาไม่ได้เลย
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนอ๋อ เฮ้ยชื่อไหนเนี่ย มีธนูให้ด้วยเก็บ ตัวลูกพอ
เดี๋ยวฝากไว้
นี่เอาบออยู่ไหนอยู่ใส
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
แอบไปห้องลับเลย
ว่าฝากไว้
จังซี่ละว่าต้องแอบ
โอ้โห
ว่าต้องแอบผมมานี่
ต้องหาผมไม่ได้นะไม่ฆ่าผมไม่ได้
ไปหาสามี นี่
ขี้เกียจหาแล้ว
ต้องหา
ไหนวะ มันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอก
อื ม
แอบ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมอืมแวบแวบ
แล้วสรุป มันได้ เรียนไหน
แวบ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 
มันได้ไปเชียร์เพื่อนสอบอยู่เตรียมป้าย
โอ้ยโอ้ยเร็ว
ชึบเอ็นชั้นไม่เอ็นอ่ะออกไงทีนี้เฮ้ย
มีปุ่มกดอยู่
ปุ่มไหน
ข้างขวา
มันไม่ต้องบอกบอกก็ไม่หนุกดิ โดนขังไง ใช่ มาที่เดิมนี่นะ
หาผมได้ไหม
มาที่เดิม
ลุง แต่ลุงไม่ได้เป็นสมาชิกไอ้นี่เนาะ
ยังเห็นอยู่นะ
แต่ข้าไม่รู้ว่ามันลงข่าวหรือเปล่า อ่า เข้าอยู่ในกลุ่มห้องสมาชิกอะไรในห้องอะไรเนี่ย
ดีปะ ถูกไหม
แล้วมันจะมีห้องเขาเรียกว่ามาม่าเผือกอะคือถ้าใครมีปัญหาเอาของปลอมมาขายเอาอะไรอย่างเงี้ยมันจะลงห้องมาม่าเผือกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็
มืดอ่ะ นี่แมปให้เล่นหรือไปทำลายทิ้งเนี่ย
เนี่ย อ่า แกชีเป็นคนท่าทางมีตังค์
ทำอะไร
ไหนๆก็มืดแล้วเราเข้าไปนอนดีกว่า
อะค่ะแล้วก็รับซื้อรถสมมติว่า ลุงจะขายปอร์เช่อย่างเงี้ย
อ๋อที่ว่าดิ่งมา
เออ แล้วชีมาโพสต์ในนี้ก่อนนะในห้องในกลุ่มแบรนด์เนม
ไม่รู้
แล้วทีนี้เอาไปออกข่าวแล้วทีเนี้ยชีก็โพสต์ไลน์เลยนะป้าเล้งที่คนนั้นตอบมา
โอ้ยจะถึงแล้วโอ้ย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 
ลูกมันน่
ถึงอะไรนอนแป๊บ
เห็น
าจะมีแฟน
นอนไม่ได้ผมยังไม่นอน
น่าจะเป็นแบบแต่พ่อแม่คงไม่รับรู้นะลูกแต่คือเนียนไงป้าเล้งแกล้งก่อนนะตอนแรกก็คือ
เฮ้ยนอนแล้ว <laughs> มันมืด
โทรมาประมาณ เป็นไลน์ไปหาผู้หญิงคนนี้
บ่เข้าใจเหรอ
แล้วก็แคปรูปมันมาจากไหนก็ไม่รู้ลุงชาติ
มันอยู่ไหนเนี่ย
บอกว่าขาย ล้านหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
เราเรียกลายลายลาย
ค่ะไลน์แล้วก็บอกว่าขายล้านหนึ่ง
เอ๊ะ เดี๋ยวนะแวบแวบ
นี่แหละ เสร็จแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวให้โอน
มันอยู่ข้างล่างนี้แน่เลยแล้วลงไปยังไงเนี่ย
มาก่อน โอนมาก่อน 10,000ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยที่เหลือแล้วก็
มีทางเข้าอยู่
ลงหายังไงเนี่ย
อะไรว่ากันแบบนี้ในไลน์แล้วคนนี้มันก็ผิดสังเกตไงคือแกก็มาอธิบายว่าคือแกรู้คือรถราคาคันหนึ่งตั้งหลายล้าน
เดี๋ยวนะ มันต้องลงได้
แล้วมาแบบนี้แล้วลักษณะการรูปถ่ายที่ส่งมา
ทุบทุบ
แกรู้เลยว่ารถคันเนี้ยมันอยู่ภูเก็ต แล้วเจ๊คนเนี้ยมันก็มีเต็นท์รถที่ภูเก็ตด้วย
มันต้อง มีที่ลง
แล้วมันก็รู้เลยว่าเออก็เคยซื้อขายกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้แล้วว่าโดนหลอกอะไรขอเลขที่บัญชีอะไปอีกมันก็ให้เลขบัญชีไปลุง
มีที่ลงอยู่วะ ปิดปิด คานทุบเลย
มันก็โอนให้ลูกน้องไปโอน
เดี๋ยวนี่หัวน้ำทะลัก
โอน
จะไปยังไงเนี่ย
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย
เอ๊ะ
แล้วก็เริ่มจับเลยเริ่มแบบเริ่มคุยกัน
เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
แล้วมันก็โพสต์ใช่ไหมมันก็เป็นข่าวดังพอเป็นข่าวดัง
งั้นเอาจังซี่
กำแพงสามชั้นนะครับ
อีเด็กคนนี้ก็มาโพสต์อีกนะลุงก็มาเข้ามาในไลน์ประมาณว่า
ลงทุนทำเหลือเกิน ทำ
มีคน
รู้ไหมครับกำแพงข้างล่าง
ไงวะ
บอกให้เปิดบัญชี
นี่สามชั้นหมดเลยนะครับไอ้ที่คุณเดินเข้ามานี่
เลยขอเลขประชาชนไปอะไรแบบอ้าวแล้วมันง่ายขนาดนั้นเหรอให้เขาเอาเลขประชาชนไปแล้วเราไปเปิดบัญชีเรา
ชั้นกลางนี่เป็น obsidian นะ
เล่นยังไงทีนี้
คือคนนี้ที่เป็นคนแรกกับลุงชาติลุงชาติบอกลุง
เริ่มไม่เข้าใจว่าโก้จะทำอะไรในนี้
ข้าว
ลุงรู้กว่าไหม
มันฆ่าเราอยู่ไหนเนี่ย
ลุงวิธีที่จะดักมันว่าต้องดักมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หาให้เจอสิ
หายังไงล่ะเนี่ย
บัตรประชาชนคนอื่นไปเปิดบัญชีมีความผิดนะ
หาไงให้มาเจอวะ
ค่ะ นั่นแหละแล้วทีนี้แบบ
มันมืดอ่ะ
อุ้ยมันทำสารพัดวิธีเลยลุงชาติแล้ว
รอสิ
ไม่นอน
ล่าสุดเนี่ยมันก็ให้คนอื่นอ่ะ
อยู่ตรงนั้น
ปลอมเป็นพ่อ เป็นไลน์ของเด็ก ประมาณว่าเนี่ยเป็นผู้ปกครองของ
มืดแล้วทอสไม่ให้เลยโอ้โหใจดำ
คนนี้นะ ทำไมคุณเอาลงโซเชียลแบบนั้น
ไปขุดอะไรจากข้างล่างอะ
ไม่ขุดแล้วทุบประตูแงะประตูเลย
เด็กเขาเสียหายเขาแจ้งความอย่าง นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เขาก็เอาเบอร์โทรที่มาคุยในไลน์ที่เนียนว่าเป็นพ่อเด็กอ่ะเขาก็ไม่ใช่ ID เด็กเขาเด้ มันก็เป็น ID ไลน์ของเด็กผู้ชาย ไม่ได้เป็นพ่อไม่ได้เป็นอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันก็เลยกัน
แฟน
ใช่
เอ้า
เนี่ย เนี่ยกรณีเป็นร้านค้าเด็กก็เลี้ยงลูกแก้วเนี่ย
เอ๋ เอ้าติด
ราคาสามเด็กกรณีเด็ก14
นี่เราพังบ้านไปแล้วนะเนี่ย
ผู้ปกครองขายไม่สำเร็จ
เราไม่ มันไม่ใช่เล่นแบบนะมันพังบ้านคนละ
แก้วอดทนอะไรอย่างเงี้ย เที่ยวแล้วมันก็บอกว่า
หาผมไม่เจอครับ
ตอนแรกอะฝากเบอร์พ่อมาให้ด้วยนะป้าเล็ก
ทุบเลยทุบเลย
ฝากเบอร์พ่อมา
นี่โหด
อย่าเลยทีนี้ก็กลายเป็นของไอ้คนนี้
อยู่ไหนเนี่ย เล่นหัวเราะ
สุดยอดมาก ไอ้เขาก็เหลือ
มาจาก
เอาก่อน
ส่วนก็ต้องกลับแล้ว
เรียนตอนเด็กโรงเรียนที่ปี
โอ้ยเป็นจังใสอะ หาทั้งสี่แป๊บเผื่อจะเจอ หาไม่เจอ หายังไงหาจะเจอนี่ มืดแล้วด้วยเล่นยากต่างหาก ไฟก็ไม่ติดสักดวงใจร้ายปะ
อืม
โอ้
พอไม่กดดันแล้วหน้าตาก็อินเตอร์
ทำไงทีนี้
มีทางเข้าอยู่แนะนำให้
มีการแนะนำเราด้วย ไป
ตรงนี้ไงครับทางเข้า
ไหนเราเวทล็อกกันโอ้
ออบซิเดียน
เข้าจังใส
ทุบจนกว่าจะเข้าได้
มีแบงซี่ด้วย ไม่งั้นเราก็ทุบ
ไม่ได้รอบแรกกดดันนะ
มันมืด
ไม่เอาไอ้นั่นตั้งเป้าอะไรนี่ ตีห้าอ่าน ไม่อ่านหนังสือ
ไม่ใช่หรอกสุดยอดให้ตื่นตี 5อ่านหนังสือเจ้าคนแบบนั้นแหละชอบคนอย่างเงี้ย
บอกว่า
โหลดนานเหลือเกิน
มีนะ ป้าแม่
ปุ๊บ
เอาเลย ป้าถือตังค์ไปเลยนะให้เลยนะบอก200,000 200,000ลูกผมเข้านี่
ปุ๊บ มืดเหลือเกินปรับแสงดิ
อย่าเอารอบหลังผมไม่เอาลูกต่อ
โอ้นี่ปรับซะ สว่างเลย นั่นไงเห็นประตูอะมันก็ซ่อนไว้นะ
อืม
อ๋อเราต้องจบคลิปแล้วนะ โกโก้ไปแล้ว
เสียดาย
อ๋อแล้วสำหรับ Minecraft ก็ขอจบเพียงที่นี้ขอบคุณที่ติดตามดูมานะฮะมันออกเลย
ไม่ตอนแรกกะว่า ไม่ ไม่รู้ว่าป้าจะไปกี่โมงไงกะว่าเออพอรายงานเสร็จว่าเดี๋ยวจะมาพี่สาวมาหลัง
อ๋อนะไม่เป็นไรงั้นก็ขอบคุณและสวัสดีนะฮะที่ดูมา ขอเสียงโกโก้ก่อนจบหน่อย
อืมครับครับ
บายบายครับไปจ้ะ
เสร็จก็เที่ยงก่อน
นู่